นิทานเรื่อง ความรักของพ่อนกเงือก จะเป็นยังไงกันนะนิทานเรื่องนี้ บนต้นไม้สูงใหญ่ในป่า มีนกเงือกคู่หนึ่งกำลังทำรังอาศัยอยู่ ไม่นานแม่นกเงือกก็ให้กำเนิดลูกน้อย ตัวจ้ำม่ำกินเก่งแล้วก็เล่นซนได้ทั้งวัน พ่อไม่เหนื่อยหรอฮะ ที่บินหาอาหารไกลๆมาให้ผมกับแม่ทุกวัน ลูกนกเงือกก็ถามพ่อนกเงือก ไม่เหนื่อยจ้ะ เพราะพ่อรักแม่กับลูกมากนะสิ พ่อนกเงือกก็ยิ้มกว้าง ก่อนนอน ลูกนกเงือกยังถามต่ออีกว่า พ่อไม่เบื่อหรอฮะ ที่ต้องคอยระวังภัยให้ผมกับแม่ทุกคืน ไม่เบื่อจ้ะเพราะพ่อรักแม่กับลูกมากนะสิ พ่อนกเงือกก็กอดสองแม่ลูก หลับตาพริ้มนอนหลับไปด้วยกัน แม้ว่าแดดร้อนจัดหรือฝนตกหนัก พ่อนกเงือกก็ไม่เคยหยุดหาอาหารเพื่อครอบครัว หยุดพักบ้างนะจ๊ะ แม่นกเงือกเป็นห่วงพ่อนกเงือก เพื่อเธอกับลูกฉันทำได้เสมอ พ่อนกเงือกก็พูดพลางปาดเหงื่อ บางวันแม่นกเงือกต้องไปทำธุระข้างนอก พ่อนกเงือกก็ทำหน้าที่แทน คอยป้อนอาหาร อาบน้ำ แต่งตัวให้ลูก อย่างไม่ขาดตกบกพร่อง บางทีพ่อนกเงือกก็ต้องพาลูกไปส่งที่โรงเรียน แทนแม่นกเงือกด้วยเหมือนกัน ไปส่งลูกนกเงือกเข้าโรงเรียน วันนี้สามพ่อแม่ลูกก็ออกไปเที่ยวบินเล่น แต่ระหว่างทาง ก็เกิดพายุฝนโหมกระหน่ำ พัดทุกสิ่งทุกอย่างที่ขวางหน้า ระวังนะจ๊ะที่รักระวัง พ่อนกเงือกก็ตะโกนสุดเสียง ก่อนพายุจะหอบแม่นกเงือกหายไปต่อหน้าต่อตา ทิ้งพ่อนกเงือกที่กอดลูกไว้แน่น อยู่ข้างหลัง เห็นแม่นกเงือกไหมจ๊ะ เห็นแม่นกเงือกไหมจ๊ะ พ่อนกเงือกก็คอยเที่ยวถามสัตว์ตัวนู้นตัวนี้ที ไปถามกระรอก ถามป้านกฮูก ถามลิง แล้วก็ถามพี่ช้าง ว่าเห็นแม่นกเงือกไหมจ๊ะ นับแต่วันนั้น แม้พ่อนกเงือกต้องเลี้ยงลูกตามลำพัง แต่ก็หาเวลาออกตามหาแม่นกเงือกแทบทุกหนทุกแห่งเลย พ่อฮะ ผมคิดถึงแม่ พ่อนกเงือกก็ได้แต่กอดปลอบลูกทั้งน้ำตา พ่อก็คิดถึงแม่เหมือนกันลูก คิดถึงมากๆเลย พ่อนกเงือกก็บินไปถามไถ่สัตว์หลายตัวในป่า แต่ก็ไม่มีใครพบแม่นกเงือกเลย เลิกตามหาแม่นกเงือกเถอะ ป้าฮูกก็แนะนำพ่อนกเงือก ผมจะตามหาต่อไปครับ พ่อนกเงือกก็ยิ้ม ผมจะตามหาแม่นกเงือกให้เจอเลย มาอยู่กับฉันดีกว่า รังฉันใหญ่พออยู่กัน3ตัวนะ นกเงือกม่ายสาว ที่รังอยู่ใกล้กันก็เอ่ยปากชวน พ่อนกเงือกก็ส่ายหน้า ขอบคุณครับ ผมรักแม่นกเงือกตัวเดียว ความรักของพ่อนกเงือก มั่นคงต่อแม่นกเงือกไม่เปลี่ยนแปลง วันหนึ่ง ขณะออกตามหาแม่นกเงือก พอจนถึงสุดแนวป่า พ่อนกเงือกก็ร้องตะโกนดีใจ แม่นกเงือกของฉัน แม่นกเงือกของฉัน ทั้งคู่ก็โผกอดกันด้วยความดีใจอย่างยิ่ง แม่นกเงือกก็เล่าว่าตนเองนั้นถูกพายุพัดไปชนกับต้นไม้จนปีกหัก จึงรักษาตัวอยู่ในโพรงไม้นี้ โชคดีที่พ่อนกเงือกตามมาหาจนพบ แม่นกเงือกก็บินไม่ไหว จึงกอดคอพ่อนกเงือกพาบินกลับบ้าน คืนนี้ พ่อแม่ลูกทั้ง3ตัวก็กอดกันกลมในรังอุ่น พ่อไม่เหนื่อยหรอฮะ ที่ต้องรักและดูแลแม่ ทุกวันทุกคืน ลูกนกเงือกก็ถามขณะอยู่ในอ้อมกอด พ่อกับแม่ ไม่เหนื่อยจ้ะ เพราะพ่อมีความสุขนะสิ แล้วทั้งสามก็ยิ้มกว้างท่ามกลางหมู่ดาวระยิบระยับ หลับไหลไปด้วยกันอย่างมีความสุข พ่อนกเงือกเป็นพ่อผู้รักเดียวใจเดียว คอยตามหาแม่นกเงือก ซื่อสัตย์ต่อคู่รักของตนเอง นิทานเรื่องความรักของพ่อนกเงือก เรื่องศิริรักษ์อุทยารัตน์ ภาพชายนีหอม